สวัสดีค่ะ วันนี้แอดมีเรื่องสั้นหรือบทความสั้นๆ เพื่อสร้างแรงบันดาลใจ หรือเป็นข้อคิดในการดำเนินชีวิต มาฝากคุณผู้ฟังทุกท่านค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลยค่ะ เรื่องที่หนึ่ง ความหมายของความสำเร็จ ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง มีชายหนุ่มชื่อว่าอาทิตย์ ผู้ที่ใฝ่ฝันอยากจะเป็นช่างไม้ที่เก่งที่สุดในหมู่บ้าน เขาใช้เวลาฝึกฝนทักษะการทำงานไม้ทุกวัน แต่ไม่ว่าเขาจะพยายามสักแค่ไหน งานของเขาก็ยังไม่ดีพอที่จะเทียบกับผลงานของช่างไม้ผู้มีชื่อเสียงในหมู่บ้าน อาทิตย์มักจะมองผลงานช่างไม้ผู้มีชื่อเสียงด้วยความชื่นชมและท้อใจในเวลาเดียวกัน วันหนึ่ง เขาถามช่างไม้คนนั้นว่า ข้าทำงานไม้มาหลายปี แต่ฝีมือของข้าก็ยังไม่ดีพอ ข้าควรจะทำอย่างไรจึงจะประสบความสำเร็จเหมือนท่าน ช่างไม้ผู้มีชื่อเสียงยิ้มและตอบว่า เจ้ารู้ไหม ความสำเร็จไม่ได้วัดจากการที่เจ้าทำได้ดีกว่าใคร แต่คือการที่เจ้าทำได้ดีที่สุดในแบบของเจ้าเอง เจ้าไม่จำเป็นต้องเปรียบเทียบตัวเองกับผู้อื่น แต่จงเปรียบเทียบกับตัวเองในเมื่อวาน เจ้าทำได้ดีกว่าเมื่อวานไหม อาทิตย์ได้นิ่งคิด และกลับบ้านด้วยความเข้าใจใหม่ ตั้งแต่นั้นมา เขาเลิกเปรียบเทียบผลงานของตนเองกับผู้อื่น และมุ่งมั่นพัฒนาฝีมือของตนให้ดีขึ้นในทุกๆวัน เวลาผ่านไป อาทิตย์กลายเป็นช่างไม้ที่มีความสุขกับงานที่ทำ และได้รับการยอมรับจากคนในหมู่บ้านอย่างแท้จริง ข้อคิด ความสำเร็จไม่ได้มาจากการเปรียบเทียบกับผู้อื่น แต่มาจากการทำสิ่งที่ดีที่สุดในแบบของตนเอง